คณิตศาสตร์ที่คุมองนะคะ มีแค่บวกบวกลบลบจริงไหม เราจะไปหาคำตอบกับทีมงาน Kumon Thailand กันค่ะ สวัสดีค่ะ ที่คุมองมีเรียนแค่บวกบวกลบลบจริงไหมคะ
ไม่จริงครับมีบวกลบด้วยแล้วก็มีหลักสูตรที่เรียนจบระดับสุดท้ายเนี่ยที่แคลคูลัสเลยแคลคูลัสเนี่ยก็จะใช้ทั้งมัธยมปลายแล้วก็น้องๆที่เรียนที่มหาลัยก็จะใช้เป็นเรียนพื้นฐานเรื่องแคลคูลัสด้วยเหมือนกันครับ
ทำไมเด็กๆบางคนที่โรงเรียนค่ะ เรียน
คูณหารแล้วแต่ทำไมเมื่อมาเรียนที่คุมองยังต้องมาเริ่มเรียนบวกบวกลบลบอีกล่ะคะ
โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าเรียนเรียนเรื่องคูณกับหารอยู่ใช่ไหมครับก็ยังไงเรื่องคูณกับหารเนี่ยก็ยังใช้เรื่องบวกกับลบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากลับไปเรียนที่เรื่องบวกกับลบก่อนเพื่อจะฝึกให้ชำนาญแล้วก็ก้าวหน้าไปเรียนเรื่องคูณหรือว่าหารที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนได้ได้อย่างราบรื่นมากขึ้นแล้วก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงข้อผิดน้อยลงครับก็จะทำให้นักเรียนรู้สึกสบายกับการเรียนคูณหารมากขึ้นครับ
ขอบคุณพี่อาร์มากเลยค่ะ